ฉันทำลายทารก ฉันกำลังพัง ฉันต้องการจะรัก จะรักต้องการตอนนี้ เวลาไม่มีเธอ ฉันนั้นอ่อนแอ เธอทำฉันขอร้อง ขอร้องลงบนหัวเขา ฉันไม่ต้องการความรักของเธอ ฉันแค่จะอยู่ลึกในรักเธอ และมันฆ่าฉันตอนเธอนั้นหายไป โอ้ทารกที่จริงฉันไม่สนใจเธออยู่ไหน ฉันแค่จะอยู่ตรงที่เธออยู่ และฉันจะขอชิมรสชาตินิดนึง น้ำตา ใช่เลยทำไมเธอไม่ลองมาว่าฉันเลยอยู่ตรงนี้เพราะต้องการรักเล็กๆและความเห็นอกเห็นใจ ใช่เธอทำไม่เห็นรักดีทำไม่เป็นไร ต้องการความหวานนิดนึงในชีวิตใช่น้ำตา ใช่เลยทำไมเธอไม่ลองมาว่าฉันเลย ชิ้นส่วนฉันที่พัง เธอหยิบขึ้นมา อย่าปล่อยฉันห้อยรอห้อยรอเอามาให้ฉัน ตอนที่ไม่มีเธออ๋อโคตรไม่ปลอดภัย เธอคือเพียงอย่างเดียวอย่างเดียวมีชีวิตรอ ฉันไม่ต้องการความรักของเธอฉันแค่อยากจะอยู่ลึกในรักเธอและมันแค่ตอนเธอนั้นหายไป โอ้ทารกที่จริงฉันไม่สนใจเธออยู่ไหนฉันแค่อยากจะอยู่ตรงที่เธออยู่และฉันจะขอชิมรสชาตินิดนึง น้ำตาลใช่เลยทำไมเธอไม่เล่ามาว่าฉันเลยอยู่ตรงนี้เพราะต้องการรักเล็กๆและความเห็นอกเห็นใจ ใช่เธอทำไม่เห็นรักดีทำไม่เป็นไรต้องการความหวานนิดนึงในชีวิตน้ำตาลใช่เลยใช่เลยทำไมเธอไม่เล่ามาว่าฉันเลยใช่ อยากได้ก็มายีแดงอยากได้ความหวานน้ำตาลอย่าให้ใครอื่นได้สัมผัสยกเว้นใครอื่นนั่นคือฉันฉันจำเป็นต้องเป็นชายไม่มีทางเลือกอย่างอื่นเพราะสาวเธอนั้นร้อนกว่ากลางวันที่แคลิฟอร์เนียได้ฉันนั้นไม่อยากจะเล่นเกมตัวฉันไม่ต้องการกลัวไม่ต้องทำมาเป็นอายขีดไม่ต้องแต่งหน้านั่นคือน้ำตาลใช่เลยทำไมเธอไม่ลองมาว่าฉันเลย อยู่ตรงนี้ตรงนี้ต้องการต้องการเล็กๆและความเห็นอกเห็นใจ ใช่เธอทำไม่เห็นรักดีทำไม่เป็นไร ต้องการความหวานนิดนึงในชีวิตน้ำตาน้ำตาใช่เลยใช่เลยทำไมเธอไม่ลองมาวางฉันลงวางฉันลง ใช่เลยทำไมเธอไม่ลองมาวางฉันลงวางฉันลงตรงนี้ ต้องการ ใช่ใช่ใช่เธอทำให้ฉันเห็นรักดีทำไม่เป็นไรต้องการความหวานนิดนึงในชีวิตน้ำตาน้ำตาใช่เลยใช่เลยทำไมเธอไม่ลองมาวางฉันลงวางฉันลงวางฉันลง จบแล้วนะครับกับเพลง Sugar ของ Maroon ไฟว์ ที่ผมมาทำเป็นแบบแปลตรงตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากให้ผมแปลเพลงอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ แล้วก็มีอย่างนึงที่อยากจะบอกทุกคนมากเลยนะครับ ก็คือว่าไม่น่าเชื่อว่าเพียงเวลาแค่ไม่กี่เดือนผมก็สามารถมาถึงได้จุดนี้นะคือ สี่ร้อย subscriber วู้ คือสำหรับหลายคนอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะ แต่สำหรับผมเป็นกำลังใจที่ทำให้ผมสามารถที่จะทำคลิปหรือว่า เอ็ม วี หรือว่ารายการที่อะไรที่ผมทำอยู่ๆที่ทุกคนได้ดูนะครับ ก็เป็นกำลังใจที่สามารถทำมันต่อไปได้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะดูคลิปเก่าๆของผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กด subscribe ตรงนี้เลย แล้วก็คลิปเก่าๆก็จะอยู่ทางนี้นะครับ อ้าว
I said I came up with that whoop.
กดเล
I slide up in that whoop whoop.
ย
Ha. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shout it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop. Okay, we whooping up with your bitch. I'm, I'm whooping.